ครับ ถังนี้ก็จะเป็นปลาหมอนะครับ เลี้ยงปลาหมอได้ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับสำหรับปลาหมอและปลาดุกเนี่ยปลาหมอใหญ่แบบนี้นะครับ ส่วนถังนี้นะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเนี่ยนะครับ เป็นสระว่ายน้ำเราไม่จำเป็นต้องปูกระเบื้องก็ได้นะครับ ผมเราถ้าเป็นบ่อปูนเราขัดมันนะครับ เราขัดมันได้เลยครับ ขัดมันแล้วทาสีได้นะครับ ผมก็จะทำให้ลื่นนะครับ ควรขัดมันนะครับสำหรับบ่อปูนนะครับ หรือว่าบ่อพลาสติกนะครับบ่อพลาสติกอย่างที่บอกต้องลึกนะครับ แล้วก็มีออกซิเจนน้ำวนนะครับ แต่ปลาหมอปลาดุกปลาช่อนไม่ต้องมีนะครับ เป็นปลาอื่นต้องมีดูปลาหมอสวยๆแบบนี้นะครับนี่ ดูครับปลาหมอสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ครับผม ปูกระเบื้องก็จะลงทุนสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าจะอยู่ยาวๆทำความสะอาดง่ายนะครับ ข้อดีของการปูกระเบื้อง นะครับ นี่เลยพามาดูตัวอย่างนี่ครับ นี่การทำบ่อเลี้ยงเพาะและอนุบาลปลานะครับ นี่ปลาชะโอนเลี้ยงได้นะครับ นี่ชะโอนตัวใหญ่ๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เรา แต่หน้าหนาวนะครับ ก็จะน้ำเย็นหน่อยสำหรับในบ่อปูนหรือบ่อพลาสติกนะครับปลาทุกอย่างจะโตช้าหน่อยนะครับสำหรับหน้าหนาวปลาจะกินอาหารน้อยลงน้ำจะเย็นมากนะครับ ต่างจากบ่อดินบ่อดินคือข้างล่างจะอุ่น นะครับ และข้างบนจะเย็นนะครับปลาก็จะอยู่ปรับอุณหภูมิของเขาเอง จะไปอยู่ที่ที่เขาอยู่นะครับ ผมอาหารที่ให้นะครับสำหรับบ่อปูนหรือบ่อพลาสติกนะครับ เป็นอาหารที่โปรตีนสูงนะครับ ต้องเป็นอาหารที่โปรตีนสูงปลาถึงจะโตดี เพราะว่าบ่อปูนหรือว่าบ่อพลาสติกเนี่ย เขาจะไม่มีวิตามินแร่ธาตุในดินเหมือนบ่อดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรให้อาหารที่โปรตีนสูงและวิตามินให้กับปลานะครับผมปลาจะได้สุขภาพดีตัวใหญ่กินอาหารเก่งโตเร็วโตไวนะครับ พื้นที่นะครับควร สำหรับบ่อพลาสติกนะครับ ควรปรับพื้นที่นะครับ ให้ลึกมุมใดมุมหนึ่งนะครับบ่อพลาสติกก็ใส่ท่อระบายน้ำได้ ลึกมุมใดมุมหนึ่งแล้วเราใส่ท่อระบายน้ำในที่ต่ำนะครับ น้ำก็จะไหลมาที่เดียวนะครับ จะได้ถ่ายน้ำน้ำจะได้มารวมที่เดียวจะได้หมดนะครับ จะได้ง่ายในการทำความสะอาดนะครับสำหรับบ่อพลาสติกนะครับ ปรับพื้นที่ก่อนปูพลาสติกนะครับ ให้เรียบนะครับ ให้ slope มุมใดมุมหนึ่ง ก็หลักเกณฑ์ก็จะคล้ายๆกันกับบ่อปูนและบ่อดินนั่นแหละครับ นี่ครับพามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อีกหนึ่งแนวทางในการเลี้ยงปลา โอเคเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บอยพันปลาครับผมอยู่ในหมู่บ้านเราตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับผมต้องระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับผม เบอร์โทรต้องเป็นเบอร์โทร 0801720110 เบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับ ชื่อจริงชื่อณรงค์ชัยปลายงามนะครับผมห้ามโอนเงินไปก่อนเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นท่านเจอมิจฉาชีพนะครับ อ้างเป็นบอยพันปลาเพราะช่วงนี้ระบาดเยอะนะครับ ผมใช้ชื่อผมไปอ้างนะครับ ใช้ชื่อบอยพันปลา นะครับผม แล้วก็ ห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่ใช่ผม ผมไปส่งก็ผมส่งคนเดียวนะครับ ไม่มีลูกบ่อนะครับ ไม่มีลูกบ่อและไม่มีเครือข่ายนะครับ บอยพันธุ์ปลาเป็นเอกเทศคนเดียวนะครับผม นะครับ ต้องระวังนะครับช่วงนี้โดนแอบอ้างเยอะมากนะครับผมสำหรับบอยพันธุ์ปลาครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับผม ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เก็บไว้นะครับ ให้พี่น้องของท่านนะครับ เพื่อนฝูงนะครับ ได้ดูได้ชมกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ